หนึ่งในคนไทยในเวทีโลกที่ไม่เฉพาะชาวไทยเท่านั้นชาวโลกก็รู้จักและยกย่องชื่นชมท่านก็คือท่านพระพรหมคุณาภรณ์เจ้าอาวาสวัดญาณเวศกวันท่านมีคุณสมบัติที่เราน่าจะเรียนรู้อย่างน้อย9ประการด้วยกัน 1. ท่านเป็นผู้ที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้ 2. ท่านมีอุปนิสัยสมบูรณ์แบบนิยมเพราะถือคติว่าเมื่อได้ทำเรื่องใดก็ตามต้องทำให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุด 3. ท่านเป็นผู้ที่มีความเป็นเลิศในทางวิชาการเป็นเยี่ยม 4. แม่นยำในพระธรรมวินัย 5. เป็นผู้ที่เป็นต้นแบบของพระไทยในสายเถรวาท 6. เป็นพระอรรถกถาจารย์แห่งยุคสมัยเพราะตำราหรือคัมภีร์ที่ท่านเขียนเอาไว้คือหนังสือชื่อพุทธธรรมนั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นวรรณกรรมในระดับเพชรน้ำเอกของวงการพุทธศาสนาโลก 7. ท่านสุขภาพไม่ดีแต่ว่าสุขภาพใจของท่านนั้นดีเสมอเพราะถือคติว่าป่วยแต่กายทว่าใจนั้นไม่ป่วยแล้ว 8. ทั้งชีวิตท่านอุทิศเพื่อธรรม 9. ท่านมีจิตสำนึกสาธารณะสูงยิ่งทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ที่จะทำให้คนไทยเข้าใจผิดต่อการพระศาสนาท่านมักจะลุกขึ้นมาชี้แจงแถลงไขให้คนไทยจับประเด็นในเรื่องนั้นๆให้ถูกต้องการที่พระเดชพระคุณท่านพระพรหมคุณาภรณ์เป็นคนไทยในเวทีโลกได้เช่นนี้ไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์เพราะว่าท่านรู้จักฝึกหัดพัฒนาตนตามคติที่ท่านยึดเอาไว้ว่าอัตตานังธรรมยันติปันดิตาบัณฑิตย่อมฝึกตน
สนับสนุนโดย พีเดียชัวร์ คอมพลีท